สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา รีวิวบ้านๆนะครับ กับปืน ลูกซอง กึ่งอัตโนมัติ ใช้ระบบแก๊ส ยี่ห้อ DERYA MR25 นะครับ เป็น ลูกซอง แบบ หลังสะพาน พันท้ายซินเทติก มียางกันกระแทก ลำกล้องนะครับ สามารถเปลี่ยนโช้คได้ ซึ่ง ตัวที่ผมได้มานี่ มีของแถม เป็นโช้ค นะครับ ทั้งหมดสี่ตัว พร้อมที่ไขโช้คนะครับหนึ่งกล่อง แต่ก็ยังมีอยู่ในกระบอกปืนเนี่ย อีกหนึ่งตัวอยู่แล้ว เป็นโช้คแบบ สี่ขีด นะครับ คู่มือ เป็นคู่มือภาษาอังกฤษนะครับ ก็จะมีวิธี ถอดประกอบ นะ แล้วก็ แยกส่วนประกอบของปืน นะครับ โช้ค เป็นคู่มือ อ่า มี ชุดทำความสะอาด นะครับ ใส่สะพาย ลูกให้ด้วยหนึ่งกล่อง แล้วก็ผ้า ทำความสะอาดนะครับ น้ำมันล้าง อันนี้คือ ทีนี้ เรามาดู วิธีการถอด นะครับ เริ่มจาก เคลียร์ปืนก่อน นะครับ ในลำเพลิง ไม่มีลูกนะครับ ในหลอดกระสุน ไม่มีกระสุนนะครับ ปืนปลอดภัยไม่มีลูก เซฟ ด้านไกลทิ้ง นะครับ ก็เซฟ อันนี้เป็นเซฟ เริ่มจากการถอด คลายแหวนที่กระโจอ่าที่ หลอด นะครับ จะเป็นเกลียวอยู่ จับหมุน จะเป็นเกลียวเป็นปลอก ที่เราจะสนดึงออกมานะครับ หลังจากนั้นก็ ถอดกระโจม ดึงออกตรงๆนะครับ แล้วเลื่อนกระโจมออก ในภายใน นะครับ <coughs> นี่มีลำกล้อง ลูกสูบนะครับ ซึ่งจะทำงาน เมื่อยิงไปแล้วเนี่ย แก๊ส จะเข้ากระบอกสูบแล้วมาเลื่อนลูกสูบ เพื่อให้ระบบคลัง ลูกเลื่อนถอยกลับมาให้ระบบปืนทำงาน นะครับ จากนั้นเราก็ มาถอดชุดลูกเลื่อนกัน โดยให้ เลื่อนนะครับมันจะมี ร่องอยู่หน่อยหนึ่ง ชุดดึงถอดสลักขึ้นมา ดึงตรงๆแต่ต้องเลื่อนให้ตรงนะครับ ยังไม่ตรง ดึงขึ้นมาตรงๆนะครับ ก็จะมีล็อก เสร็จปุ๊บ ถอดชุด ลำกล้อง ออกมานะครับ วางก่อน ชุดลำกล้อง นะครับก็จะมี ระบบ รูแก๊ส ก็จะใช้ยิง ปืนบ่อยๆแล้วก็ ต้องทำความสะอาดนะครับรูแก๊สสองรูนี้ เพื่อให้ระบบปืนทำงานได้ ครับ ลำกล้องถอดออกแล้ว หลังจากนั้นก็จะเป็น ถอดลูกสูบออกมา ลูกสูบ DERYA แหวน จะไม่ใช่แหวนยางนะครับเป็น เหล็ก สองตัว นะครับ แหวนมันแหวนสปริงเหล็ก ชุดลูกสูบ เรียง แล้วก็จะมี พลาสติกรอง ชุดลูกสูบ กับชุดคันล้างลูกเลื่อนนะครับ จากนั้นก็ จะเป็นชุด ถอดชุดคันล้างลูกเลื่อนอ่า นะครับ ยกขึ้นนะครับ การคันล้างลูกเลื่อนนะครับ แล้วก็ชุดลูกเลื่อน แล้วกลไก เข็มแทงชนวน นะครับ นี่ก็จะเป็น หลอดกระสุน แหนบ แล้วก็กระโหลก นะครับ หลังจากเราทำความสะอาดเสร็จ เราจะประกอบกลับ ใส่นะครับ เสร็จปุ๊บชุดลูกเลื่อนมา ใส่รอไว้ก่อน แล้วก็ น่าจะเป็นยางรองการกระแทกของชุดลูกสูบแล้วก็ใส่ สูบเข้าไป นะครับใส่กลับ กันตอน ลำกล้อง ใส่เข้ามาประกบกับชุดลูกเลื่อน อ่า แล้วก็ ใส่สลัก ต้องให้กรู ตรงกันนะครับถึงจะ ใส่ ขยับนิดนึง เสร็จแล้วกระโจมมือ จะมีบ่าอยู่ของกระโจมมือครับใส่ให้เข้าร่อง จังหวะนี้ก็จะ เดี๋ยวผมขออนุญาต ทำกับพื้นก่อน ดัน มันจะมีจังหวะเข้าให้ ต้องดันกับพื้นหน่อย นะครับ เข้าแล้ว หลังสะพานก็จะมาชิดกัน นะครับหลังจากนั้น แหวนลัดเลาะ ล็อก กระโจม หมุนเข้าไปทางแก๊กแล้วไขให้สุด ล็อกไว้ ครับ จากนั้นเสร็จ ทดสอบ นะครับ นะครับ เรียบร้อย